ตอนที่ 1531 หลินเทียนได้กวาดสายตามองออกไปทางชายหนุ่มในชุดสีเหลืองที่อยู่ห่างออกไป โดยที่เขาไม่ได้กล่าวอะไรออกไปอีก ไอ้โง่เอ๋ยจระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น ที่ด้านนอกนิกายม่วงจลัด มีกลุ่มผู้ฝึกตนมากมาย และผู้ฝึกตนแต่ละกลุ่มก็ได้เข้าสู่การทดสอบบันไดอมตะ หลังจากนั้นในชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปอีกหลายชั่วโมง และผู้ฝึกตนแต่ละคนก็ได้เข้าร่วมการทดสอบจนเสร็จสิ้น และในบรรดาผู้ฝึกตนนับล้านคน มีเพียง 5,000 คนเท่านั้นที่ผ่านการทดสอบ และในบรรดา 5,000 คนที่ผ่านการทดสอบ มีเพียงชายหนุ่มในชุดสีเหลืองเท่านั้น ที่สามารถก้าวข้ามขั้นบันไดอมตะได้มากกว่า 50 ขั้น ซึ่งแน่นอนว่าในบรรดาผู้ฝึกตนทั้งหลายเหล่านี้ ยกเว้นหลินเทียนจระเข้เบญจธาตุเสี่ยวไต้สู่ และอันซุยซุย ที่ตั้งใจจะหยุดการทดสอบ และไม่กล้าเดินบนบันไดอมตะต่อไป ซึ่งหากว่าเขายังคงปีนขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะสามารถก้าวเกิน 50 ขั้นได้อย่างแน่นอน ซึ่งสำหรับคนที่ไม่ผ่านการทดสอบ ได้แต่ทำสีหน้าผิดหวังก่อนจะเดินจากไป เนื่องจากล้มเหลวในการทดสอบ คนเหล่านี้จึงไม่มีเหตุผลที่จะอยู่ที่นี่อีกต่อไป ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ผ่านการทดสอบ ต่อจากนี้พวกเจ้าคือศิษย์นอกของนิกายม่วงจลัดของพวกเรา หนึ่งในชายชราที่ออกมาก่อนหน้านี้ได้พูดขึ้น ก่อนจะหันมองไปทางพวกหลินเทียนและคนอื่นๆอีกหลายพันคน ก่อนจะโบกมือเพื่อส่งลำแสงศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากออกไป ลำแสงศักดิ์สิทธิ์แต่ละเส้นนี้ล้วนแต่เป็นแผ่นหยกและป้ายชื่อ ป้ายชื่อเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสัญลักษณ์ของเหล่าศิษย์ตำหนักนอกของนิกายม่วงจลัดของพวกเราสำหรับแผ่นหยกเหล่านี้ได้บรรจุข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับนิกายม่วงจลัดของพวกเรา และตามข้อมูลในตอนนี้พวกเจ้าทุกคนล้วนแต่เป็นศิษย์ตำหนักนอกไปเลือกที่อยู่อาศัย และหลังจากนั้นก็ทำการฝึกฝนอย่างระมัดระวัง แยกย้ายได้ชายชราได้กล่าวขึ้น จากนั้นศิษย์หลายพันคนที่ผ่านการทดสอบ จึงได้เดินทางเข้าสู่นิกายม่วงจลัดอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ส่วนใหญ่ล้วนแต่รู้สึกตื่นเต้น ซึ่งตอนนี้พวกเขาได้เข้าร่วมกับนิกายม่วงจลัดที่เป็นหนึ่งใน10นิกายใหญ่ที่แข็งแกร่งที่สุดในเมืองไท่หนิง โดยมีสถานะเป็นศิษย์ตำหนักนอกของนิกายม่วงจลัด หลินเทียนจระเข้เบญจธาตุเสี่ยวไต้ซูและอันซุยซุย พวกเขาอยู่ในกลุ่มเดียวกัน ซึ่งจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไต้ซูไม่จำเป็นต้องเข้ารับการทดสอบ เพราะพวกเขาทั้งสองล้วนแต่เป็นสัตว์อสูร ซึ่งตราบใดที่หลินเทียนสามารถผ่านการทดสอบได้ พวกเขาก็สามารถติดตามหลินเทียนเข้าไปได้ งั้นข้าขอไปเลือกที่พักก่อนแล้วกัน พวกเจ้าเองก็ไปเลือกที่พักของตัวเองเถอะ แล้วข้าจะไปพบกับพวกเจ้าทีหลัง อันซุยซุยได้กล่าวกับพวกของหลินเทียน ภายในนิกายม่วงจลัดแห่งนี้มีพื้นที่พักอาศัยสำหรับศิษย์สตรีและศิษย์ชายที่มีการบ่มเพาะที่โดดเด่น ตกลงงั้นเจ้าก็ไปเถอะ หลินเทียนได้แต่ยิ้มตอบและพยักหน้า อันซุยซุยได้ก้าวเดินออกไปตามผู้ฝึกชายสตรีคนอื่นๆ ซึ่งในเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่ตรงไปยังที่พักอาศัยของศิษย์สตรีเท่านั้น หลินเทียนจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไต้ซูต่างก็มองตรงออกไปข้างหน้า ก่อนจะมุ่งตรงไปยังบริเวณที่พักของศิษย์ตำหนักนอก พวกเขาสามารถรับรู้ได้ถึงสถานที่ตั้งของที่พัก โดยอาศัยแผ่นหยกที่ชายชราได้แจกให้ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะทำให้พวกเขาสามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งเหล่านี้ รวมถึงข้อมูลพื้นฐานและภาพรวมต่างๆ ของนิกายม่วงจรัสแห่งนี้ และยังรวมไปถึงกฎข้อบังคับของนิกายม่วงจรัสแห่งนี้อีกด้วย ก่อนที่พวกเขาจะกล้าเดินออกไปตามเส้นทาง และในไม่ช้าก็ไปถึงสถานที่อันเงียบสงบที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ภายในนั้น ซึ่งภายในนั้นมันเป็นบ้านพักเดียว ซึ่งแต่ละหลังก็ดูหรูหราเป็นอย่างมาก และบ้านพักแต่ละหลังนั้นก็มีระยะห่างที่กว้างเป็นอย่างมาก ซึ่งอย่างน้อยๆก็มากกว่า 50 ฟุต สภาพแวดล้อมในที่แห่งนี้ก็ดีมากเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่ก็เป็นเพียงที่พักของศิษย์ตำหนักนอกเท่านั้น ซึ่งหากเป็นศิษย์ตำหนักในและศิษย์แก่นหลัก มันจะหรูหราขนาดไหน จระเข้เบญจธาตุได้แต่พึมพำออกมา จากแผ่นหยกที่ผู้อาวุโสมอบให้ทำให้พวกเขาได้รู้ว่าเหล่าศิษย์ของนิกายม่วงจรัสถูกแบ่งออกเป็น3ระดับ นั่นก็คือศิษย์ตำหนักนอก ศิษย์ตำหนักใน และศิษย์แก่นหลัก ซึ่งที่พักอาศัยของพวกเขาถูกแยกออกอย่างชัดเจน ยิ่งเป็นศิษย์ที่มีระดับสูงมากเท่าไหร่ ที่พักอาศัยของพวกเขาก็จะต้องพิเศษมากยิ่งขึ้นเท่านั้น หลินเทียนจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไท่ซูได้เดินเข้าไปในที่แห่งนี้ เพื่อทำการสำรวจดูที่พักเหล่านี้ ซึ่งบ้านพักแต่ละหลังที่นี่ดูภายนอกแทบจะเหมือนกัน แต่ที่ตั้งและสภาพแวดล้อมบางอย่างกลับแตกต่างกันออกไป ข้าเลือกอันนี้ ของเองอันนั้น ข้าจะเลือกอันนี้ มีสาวกหลายพันคนที่ผ่านการทดสอบ เข้าสู่นิกายม่วงจรัสแห่งนี้ และในหมู่ของพวกเขาก็มีเหล่าศิษย์ชายมากกว่า 80% ซึ่งมันเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมาก และในเวลานี้ก็ปรากฏเสียงมากมายอยู่ในอากาศ และก็มีหลายคนที่กำลังเลือกที่พักของตัวเอง หลินเทียนและพวกของเขาได้ก้าวเดินเข้าไปในสถานที่ตั้งของที่พักศิษย์ตำหนักนอก และหยุดดูเพื่อสำรวจบริเวณโดยรอบ ข้านึกภาพไม่ออกเลยจริงๆ นึกไม่ออกเลยว่าแม้ตอนนี้ลุงจระเข้จะอยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริง แต่กลับยังต้องเข้าร่วมกับนิกายเพื่อทำการฝึกฝน จระเข้เบญจธาตุได้แต่แสดงท่าทีเหนื่อยหน่ายออกมา หลินเทียนได้กล่าวขึ้น กึ่งนิรันดร์แท้จริง ภายในดินแดนนิรันดร์แห่งนี้เป็นเพียงแค่จุดต่ำสุดเท่านั้น ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะคิดมากเลยด้วยซ้ำ หนึ่งคนและสองสัตว์อสูรได้เดินเข้ามาอย่างที่แห่งนี้ และในชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมง ในเวลานี้หลินเทียนได้นำจระเข้เบญจธาตุเสี่ยวไท่สู่มุ่งตรงไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบริเวณพื้นที่พักอาศัยของศิษย์ตำหนักนอก ซึ่งมันเป็นศาลาที่คล้ายกับที่อื่นๆ แต่กลิ่นอายพลังที่ปลดปล่อยออกมาจากใต้พื้นดินกลับแข็งแกร่งกว่าที่พักอื่นๆ หลินเทียนที่ครอบครองเคล็ดวิชาฝังมังกร สามารถตรวจจับสิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจน และเหนือสิ่งอื่นใด สภาพแวดล้อมในที่พักแห่งนี้ยังเงียบสงบที่สุดอีกด้วย บริเวณโดยรอบมีต้นไม้นิรันดร์อยู่ประมาณ 2-3 ต้น ที่ผสมผสานไปด้วยแสงจิตวิญญาณจางๆ ข้าเลือกที่นี่ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เขาได้เลือกที่แห่งนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันมีกลิ่นอายพลังที่แข็งแกร่งจากใต้พื้นดิน แม้ว่ากลิ่นอายพลังจากใต้พื้นดินจะแข็งแกร่งกว่าสถานที่อื่นๆ แต่มันก็ไม่ได้ดีไปกว่ากันมากนัก ซึ่งเหตุผลที่เขาเลือกสถานที่แห่งนี้ที่สำคัญคือมันเป็นสถานที่ที่เงียบสงบ และเขาก็ชอบสถานที่ที่เงียบสงบมากกว่า ยังไงก็ได้จระเข้เบญจธาตุได้กล่าวขึ้น หลินเทียนได้พยักหน้าหนึ่งคนและสองสัตว์อสูรได้ก้าวตรงไปยังที่พักที่มีลักษณะเฉพาะนี้ ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดี ข้าเลือกที่นี่ เสียงที่คุ้นเคยเล็กน้อยได้ดังขึ้น ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองได้ก้าวเดินเข้ามา และเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นเพียงคนเดียวในหลายพันคนที่ผ่านการทดสอบก่อนหน้านี้ ซึ่งสามารถปีนบันไดอมตะได้มากกว่า 50 ขั้น หลินเทียนจระเข้เบญจธาตุและเสี่ยวไต้สู่ได้เลือกที่พักนี้ก่อนแล้ว และในเวลานี้จึงได้หันมองกลับไปยังชายหนุ่มในชุดสีเหลือง เจ้ามองอะไร พวกเจ้าไม่ได้ยินคำพูดของข้าหรือไง ที่นี่เป็นของข้า พวกเจ้าไปเลือกที่อื่น ชายหนุ่มชุดสีเหลืองกล่าวขึ้น เราเจอที่นี่ก่อน เจ้าออกไปเองเถอะ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ใบหน้าของชายหนุ่มในชุดสีเหลืองพลันเย็นชาเป็นอย่างมาก เจ้าหนู เจ้าอย่าหยิ่งยโสให้มันมากนัก ชายหนุ่มได้กล่าวขึ้น ก่อนที่เขาจะหันมองออกไป หลินเทียนอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงหัวเราะออกมา เพราะเขาเป็นคนเลือกสถานที่แห่งนี้ก่อน ก่อนที่เด็กหนุ่มในชุดสีเหลืองจะก้าวเดินเข้ามาในท่าทางที่วางกล้ามใหญ่โต บ้านหลังนี้พวกเขาเป็นคนเจอก่อน แต่อีกฝ่ายก็บอกว่าพวกเขาทำตัวหยิ่งยโส ทั้งที่พวกเขาเป็นคนเจอบ้านหลังนี้ก่อน เขาได้มองออกไปยังชายหนุ่มคนนี้ด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับสีหน้าที่ค่อยๆเฉยเมย ภายใน3ลมหายใจ เจ้าจะออกไปด้วยตัวเอง หรือไม่งั้นข้าจะส่งเจ้าออกไปด้วยตัวเอง ซึ่งสำหรับชายหนุ่มในชุดสีเหลืองที่คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่นี้ เขารู้สึกไม่ถูกชะตา ตั้งแต่ตอนที่อยู่ด้านนอกนิกายม่วงจรัสแล้ว เพราะบุคคลผู้นี้ได้กล่าวเยาะเย้ยอันซุยๆจระเข้เบญจธาตุเสี่ยวไท่สู่ และเขา ซึ่งก็เป็นเขาเองที่ไม่อยากจะยุ่งกับอีกฝ่าย แต่คราวนี้คนคนนี้กลับคิดที่จะแย่งชิงที่พักของเขา จึงทำให้เขาหมดความอดทนกับอีกฝ่าย จะว่าอะไรนะ เมื่อเห็นว่าหลินเทียนไม่เต็มใจที่จะยกบ้านหลังนี้ให้กับเขา แถมยังบอกให้เขาออกไปจากที่นี่ด้วยตัวเองภายใน3ลมหายใจอีก จึงทำให้สีหน้าของชายหนุ่มในชุดสีเหลืองยิ่งเย็นชาขึ้นไปอีก เจ้าก้าวข้ามบันไดอมตะได้เพียงแค่30 ขั้น แต่ข้าสามารถก้าวข้ามได้ถึง53 ขั้น เจ้าไม่คู่ควรจะสนทนากับข้าด้วยซ้ำ ที่นั่นมันเกิดอะไรขึ้นกัน ดูเหมือนว่าพวกเขากำลังจะต่อสู้กันเพื่อแย่งที่พักนะ นั่นชายหนุ่มในชุดสีเหลืองนั่น ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเดียวกันกับที่สามารถก้าวข้ามบันไดอมตะได้50ขั้นในการทดสอบนี้นะ ในสถานที่นี้มีผู้ฝึกตนหลายคนที่สังเกตเห็นสิ่งที่เกิดขึ้น และทุกคนก็ได้แต่มองออกไป และก็มีหลายคนที่มารวมตัวกันอยู่รอบๆ คนคนนั้นเขากำลังท้าทายกับรุ่นเยาว์ที่แข็งแกร่งที่สุดในรุ่นนี้อย่างนั้นหรือ ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองนั้น ในอนาคตเขาสามารถบรรลุเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกได้ ยิ่งไปกว่านั้นข้าเองก็ได้ยินมาว่า เขาแข็งแกร่งมากๆเช่นเดียวกัน การที่อีกฝ่ายกล้าล่วงเกินบุคคลที่สามารถบรรลุเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกได้ในอนาคต เพียงเพราะที่พักอาศัย นี่เขาไม่ฉลาดเอาซะเลย ใช่ๆ หลายๆคนได้แต่หันมาออกไปทางหลินเทียน พร้อมกับส่ายศีรษะ ผู้คนที่รวมตัวกันในที่แห่งนี้มีมากกว่า100คน และ 90 คนในที่แห่งนี้ก็เป็นศิษย์ตำหนักนอกรุ่นใหม่ที่สอบเข้ามาพร้อมกับพวกเขา และมีศิษย์ตำหนักนอกรุ่นเก่าบางคนเท่านั้นในที่แห่งนี้ และหลังจากที่เห็นภาพตรงหน้าศิษย์ตำหนักนอกรุ่นก่อนก็ได้แต่จ้องมองออกไป และรอดูฉากละครที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งศิษย์ตำหนักนอกรุ่นเก่าเหล่านี้ แต่ละคนก็มีการบ่มเพาะที่ไม่เลว ซึ่งอ่อนแอที่สุดของพวกเขาอยู่ในเขตแดนกึ่งนิรันดร์แท้จริง ซึ่งสามารถรวบรวมองค์ประกอบได้4ขั้นแล้ว ที่ลานด้านหน้าที่พัก ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองที่มองเห็นกลุ่มผู้ฝึกตนรอบๆสถานที่แห่งนี้ แถมได้ยินเสียงสนทนาของพวกเขา ซึ่งส่วนใหญ่บอกว่าเขามีพลังมากกว่าหลินเทียน และการที่หลินเทียนแย่งชิงที่พักอาศัยกับเขา มันช่างเป็นเรื่องที่ไร้เหตุผลเป็นอย่างมาก ซึ่งทำให้ใบหน้าของเขาได้แต่หยิ่งยโส ขณะที่หันมาออกไปทางหลินเทียน และกล่าวขึ้นว่า ผู้ฝึกตนในรุ่นนี้ คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือข้า ซึ่งเจ้าที่ก้าวข้ามไปบนบันไดได้เพียงแค่30ขั้น ในขณะที่ข้าผู้นี้อยู่ในระดับที่สูงกว่าเจ้า เจ้าไม่มีคุณสมบัติพอที่จะแข่งขันกับข้าด้วยซ้ำ เร็วเข้ารีบไสหัวออกไปซะ หลินเทียนได้แต่มองออกไปยังผู้คนที่อยู่รอบๆ ขณะที่พวกเขาแสดงท่าทีตื่นเต้นออกมา โดยที่เขาไม่ได้สนใจอะไรแม้แต่น้อย เขาได้มองออกไปยังชายหนุ่มในชุดสีเหลือง ก่อนจะก้าวเดินออกไป เนื่องจากเด็กหนุ่มในชุดสีเหลืองคนนี้กำลังก้าวเดินเข้าไปในลานที่พัก ซึ่งอีกฝ่ายก็อยู่ไม่ไกลจากประตูทางเข้าของบ้านพักแห่งนั้น ซึ่งหลินเทียนในเวลานี้จึงได้มุ่งตรงเข้าหาชายหนุ่มในชุดสีเหลือง ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองและคนอื่นๆที่เห็นการกระทำของหลินเทียนได้แต่รู้สึกทึ่ง ซึ่งในไม่ช้าหลินเทียนก็ก้าวเดินออกไปอยู่ตรงหน้าของชายหนุ่มในชุดสีเหลืองที่ห่างกันประมาณ10ฟุต ก่อนจะก้าวเดินต่อไป ชายหนุ่มในชุดสีเหลืองได้หัวเราะออกมาอย่างภาคภูมิ ก่อนจะกล่าวขึ้นมาว่า ใช่แล้ว คนที่รู้กาละ บุ้ม หลินเทียนได้เดินเข้าหาชายหนุ่มในชุดสีเหลือง โดยที่เขาไม่พูดพร่ำทำเพลง ก่อนจะเตะอัดออกไปขัดจังหวะคำพูดของอีกฝ่าย จนทำให้ชายหนุ่มคนนั้นถูกลูกเตะส่งปลิวออกไปนอกลานที่พักหลายสิบฟุต